ก็คงจะคุยกับพี่อ้อแล้ว
ของป้าคำใสนะรื้อเป็นบางอันแล้วก็ยกไปนะวันนั้นนะไม่ใช่ได้เอาออกหมดนะนี่ที่จับนะ
เราลดความหนักด้วยได้เพราะว่าพื้นเราออก
พื้นออกหมดแล้วก็อันนี้ก็รื้อเป็นบางอัน
คันออกเลยพอเดี๋ยวยิงได้เช่าพาวันได้เช่า
ก็เสร็จเนาะ
คันออกหมดเลย
คันออกเลยบานประตู
แต่โค้งออกง่ายปะ
นี่เอาออกออกได้
เพราะว่าตัวซิลิโคน
แรงคนก็ได้
เป็นการรื้อบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันรับน้ำหนักมาก
วานเอาน้ำนั่นแหละ น้ำนั่นแหละ มันน้ำอยู่นั่นมันสบาย น้ำไฟมันสบาย
ทั้งนักขึ้นก็พอแห้ง
ว่าลดน้ำหนักไปหลายได้หลายร้อยโลได้เนี่ย
น้ำมาเซาะ
แผ่นมารวมเดียวนี่หลายร้อยโลได้เนี่ย
ถ้าลุงพลยกนะคนก็ต้องมายกช่วย อย่างวันนั้นไม่นึกเลยว่าจะไป
ย้ายบ้านพี่อ้อหรือเปล่า
ก็บุญ
เดือดร้อนลุง
เหลือ3 คนแล้ว
พยายามจะไม่ให้เดือดร้อนลุงเดือดร้อนลุงนะ
ไม่เดือดร้อนเนาะช่วยกันคนละไม้ละมือ
ที่เราทำผมไม่อยากทำอะไรมันเกิดประโยชน์บ้างมันอยู่แล้วมันไม่ได้
ของทั้งหมดเราช่วยกันหลายคนมันก็ไปได้
ไปได้ ผู้หญิงก็ยกด้วยกันนี่แหละ
พร้อมกันไม่หนัก
เพราะว่าเรา
แรงครับ
ลุง
ลุง
เอาเหล็ก
ส่งแม่คำใสเป็นตัวอย่าง
ผู้หญิงทุกวันนี้เก่งผู้ชายจับมันหลาย
จริงหรือไม่จริง
ส่งแม่คำใสเป็นตัวอย่าง
ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายจริงหรือไม่จริง
จริง ผู้ชายน่ะขี้คุย ดีแต่พูด
ไม่ได้มองจับหลายแบบนี้
<coughs>
เหล็กตัวนี้ก็จับ
เที่ยวเต็มร้อยลุงพลจะดูว่าเราจะย้ายไปที่บ้านพี่ตั้ง
เวลาพื้นก็ออก
ข้างขวาก็ต้องขีด1 2 3 4 5 6
มันจะได้ยกได้เนาะ ฝาต้องเอาออกค่ะ เออ ถูก วันนั้นน่ะลุงพลเอาไม้สอดเนาะลุงพล วันนั้นน่ะเอาไม้สอดด้วย ลุงพลทำน่ะ ก็คือกรมทางมายกก็บอกว่า โอ๊ยไม่ไหวหรอกถ้านั้นก็เอาอะไรนะเขาบอกว่า เอารถมายกเลยเขาบอก
เลขไง
ถ้าเอาพื้นออกอย่างเดียวแล้วเข้าข้างในยกกันนี่มันจะไปไหม
ไปอันข้างนี้ก็ต้องเอาออกมีลูกข้างนี้ก็เอาออก
ยิงไม่ยากหรอกนี่
เออนั่นแหละ
ปุ๊บออกแล้ว
<coughs> ไปพอลลี่ น้ำไฟก็สะดวก
อย่าพูดให้ช้ำใจ ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเขามาบอกว่า เขาบอกว่าเขาอั้นไง
เอาไงแม่
ฮะ อุ้ยยกรถแล้ว มันอยู่นั้นมันสบายน้ำเนาะ
กันแล้วก็อยู่ที่บริสบายใจโอเคย่าเนาะยกเนาะ
ว่าดินผมก็ปรับ
มันสบายตรงนั้นน่ะ น้ำไฟมันสบาย อันนี้ก็ต้อง
เมื่อไหร่คุยเมื่อไหร่
มาคุยตอนที่ผมเอาไปรษณีย์ว่างวันนั้นอ่ะ
เขาบอกว่า
บอกว่า
แสดงว่าพี่เวย์เขาไม่ให้แล้วเนี่ย
เขาไม่ให้แล้ว
เออไม่ให้นะไปแล้วดี เพราะว่าน้ำไฟสบาย
จะได้สบายใจ
นี้เขาจะปล่อยโล่งเลย
เออ
มาคุยกับญาติพี่น้องญาติพี่น้องเขาว่าเอา
เป็นไรย่า
ให้ยกเลย
สร้างงานได้ เชื่อผมยายทุกคนมีงานทำ
ผม
ตรงนั้นเขาเช่าหรือยังสะตรงนั้น
นั่นน่ะแม่เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นตรงรถดำ
ว่างว่างอ่ะ
ฮะ
ตรงรถดำมันน่ะ ตรงรถใครจอดนั่น
ใช่เหรอ
พี่บลลี่ตรงรถดำใช่ไหม
ไม่ใช่
รถดำจอดใช่ไหม หน้ามันน่ะ หน้าตรงรถดำจอด
ไม่ใช่
ใช่ก็เนี่ย จะยกไปตรงนั้นแหละ
อันนั้นมันทางเข้า
ติดกับทางเข้านั่นแหละ
ข้างไอ้ตุมตามนั่นเหรอ
ฮะ
ติดต้นไม้
ตรงนี้เขาเช่าแล้วบริษัทตรงที่อันนี้น่ะ
ยกไปดีแล้วสบายใจ
เออ สบายใจ
เขามาคุยกับผมแล้ว ผมบอกว่า รอให้โอกาส ให้เวลาเขาแกหน่อยแกไม่มี
ไม่มีเงิน
มีเงินยก
อันนี้เขาก็เอากับแม่ก็1,000แล้วเขาไม่มีเงินจริงๆแล้วเขาไม่มีเงินจริง
ผมก็บอกว่าแกไม่มีเงินแกหมดแล้ว
ๆ ที่อัน
แกยัง
ที่เช่าบ้านแม่ก็ไม่ได้จ่าย
แกยังฝากให้ผมหาคนซื้ออยู่
เออ
หาคนซื้อไปหาให้
ก็ไม่กล้า ไม่กล้าถ้าไปอยู่ที่อื่นเนี่ยกล้าขาย สบาย
มันซื้อแต่บ้าน
ผมไปอยู่ใกล้ๆพี่มานาอีก
มันซื้อแต่บ้านไง ที่ต้องมาเช่านะ ที่ต้องไปหาที่เช่า
ไปหาที่เช่ามันก็สร้างแล้วเนาะก็ไปได้สบายมาก
ยกไปเลย
ผมบอกผมเบื่อหน้าพี่มานาจะต้องมาอยู่พี่มานา เขาบอกยิ่งเกลียด
แขกเอาไว้รับแขกฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกยิ่งเกลียดยิ่งเจอเนี่ย
บ้านเราพี่ต่อลุงอยู่บ้านเราเนี่ย
เมื่อไหร่มาเที่ยวประเทศไทยเมื่อไหร่ก็จะมาเที่ยวที่นี่ครับและอาจจะมีห้องน้ำรองรับให้มั่งครับ
เดี๋ยวถามแม่ก่อน
เออ ถามมันนั้น
ไปที่เรื่องนั่นน่ะ ก็จะไปอาบน้ำแล้วคัน
อันตัวนี้นะของใครสะที่ว่าว่างอยู่นะ
วีออสกับแม่ วีออสกับแม่
อุ้ย ก็ลุงสูงเนาะ เขาเป็นหุ่นนายแบบ
ต่ำมันทันทีเลย
พี่เหน่งสงสัยคนเปิ้งเลยนั่นน่ะ ใช่ เพราะพี่เหน่งสูงไง ขนาดลุงยังพอดีเลย
อันไหนไทบ้าน ไทบ้านอะไรที่ไม่ได้ให้เขาเช่าน่ะ มันแคบเนาะ มันแคบเข้าไม่ได้หรอก ของพอลลี่แหละสบาย อะไร ค่อยไปเอาติบข้าวไว้ก่อน ก็อย่าแล้วของเขา อย่าไปพูดเขา ลุงพล แต่ว่าลุงพล ลุงพล เอ้า
ไม่มีอะไรแล้วนะใบนี้
มันหักหมดแล้ว ยังจะทิ่มมันอีก ลุงชอบแกล้ง ทะเลาะมาแล้วยังจะแกล้งอีก
กินลุง หาใจเฮ้อ
โอ้ย หมูเขาอย่าดอก เพื่อเลยจะไปเพื่อจ้ะ
จะทำดีพอดี
โอ้ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากดูโฆษณาหน่อย